สวัสดีครับ ชอบเที่ยวชอบทำรถบ้านครับ หลังจากที่พากันหลบร้อนมาจากภูหินร่องกล้าเสร็จก็จะพาเพื่อนๆมาชมดินแดนสวรรค์ของสัตว์ป่านะครับ ที่ทุ่งกะมังครับผม ก็ขอเชิญติดตามเข้าไปชมบรรยากาศด้วยกันนะครับ ว่าจะเจอสัตว์อะไรบ้างไหมครับผม
แต่ก่อนเรามาไม่มี
ตอนนี้ประมาณ2 ทุ่ม เห็นบ่ไอ้บัตร รถบ้านนะคะ ค่ำมาเราทานข้าวเสร็จแล้วก็เดินเล่นกันนะคะ เดินไม่ไกลกันนะคะ
ครับจุดจอดนอนเราก็จะจอดอยู่ตรงใกล้ๆสำนักงานใกล้ๆเจ้าหน้าที่นะครับ เพราะว่าข้างบนเจ้าหน้าที่จะไม่อนุญาตให้เราขึ้นไปจอดนอนอยู่ข้างบน ก็เป็นห่วงเรื่องความ ปลอดภัยแล้วก็เป็นการรบกวนสัตว์ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราจะขึ้นไปทำกาแฟกินตอนเช้าแล้วก็ ถ่ายรูปสัตว์หากินตอนเช้า ก็ คอยไปดูด้วยกันนะครับว่าบรรยากาศจะสวยงามจะเห็นสัตว์อะไรบ้างไหม
อำเภอพาหลานไป อำเภอพาหลานไปนะเอามีหอดจานมีครีม มีหอดตุ๊กตา กับบรรยากาศที่ธรรมชาติ ธรรมชาติมากๆ เนี่ย โอ้ย ลุงแหยมทำอะไรกิน ปิ้งขนมปังอาหารญี่ปุ่นแม่นบ่มื้อนี้
อาหารญี่ปุ่นปิ้งขนมปัง
โอ้ย เข้าบรรยากาศเนาะ ไป ลืมถ่ายไหมล่ะ เราต้องถ่ายวิดีโอเป็นหลักฐานก่อนเข้าไปนะคะ เอาไม่ได้ไม่ทันเพื่อนเพื่อนไปแล้ว แต่เราก็ถ่ายไว้ เส้นทางเดินสะดวกสบายดีเนาะ
ป่าให้ตีต้อนรับต้องให้เกียรติป่าอย่าเสียงดัง
จ้า เออเอาละได้กินเอาละกาแฟนะพอแล้ว เดี๋ยวออกไปแล้วก็ค่อยได้กินอีก กระรอกกระแตมั้ง
หางยาวๆตัวอะไรวะโอ้อีเห็นกันพูด อีเห็น เห็นตัวที่มันกินเม็ดกาแฟนะ
แล้ว
ด่าง
ก็บ่เห็น
ๆไป ท่านมู
โอ้ เป็นบันไดขึ้นชมดีเนาะ ไม่ได้ต่ำๆเด้อปัจจุบันนี้เด้อ เดินขึ้นไปชมป่าโอ้ยดีเนาะ
ดีๆ ทำดีมากเลย
เออ ดีเลยนะ เป็นชั้นๆขึ้น ว่าขี่โตยังบุเนี่ย
อันนี้แหละที่เขาไปทำไอ้ที่มันไปกินเม็ดกาแฟ
ไม่
ตัวเมื่อกี้เนี้ย
เหรอ
สวย
ข้างล่างก็เป็นเส้นทางรถยนต์ เออ ดีเนาะ
โอ้ระวังเด้อเนี่ย
ข้างบนก็เป็นทางบันได
โอ้บันได ชำรุด
บันไดลอยฟ้า
โอ้ต้นไม้ล้มทับ
สะพานลอย สะพานหัก ราวมันหัก โอ้ต้นไม้มันหัก โอ้เดินขึ้นบันไดก็เริ่มเหนื่อยเลยเนี่ย ไม่ได้วอร์มร่างกายก่อนเลย <sighs> ได้กินกาแฟหน่อยนึงเลย <laughs> ไม่ได้วอร์มร่างกายได้มื้อเช้าเนี่ย หมดแล้วสะพาน
เข้าสู่เส้นทางธรรมชาตินะครับตอนนี้ เดินโอ้ป่า ร่มเย็นดี ต้นไม้ยังเยอะ น่าเดินครับ ธรรมชาติยังล้วนๆเลย หลังจากสิ้นสุด สะพานแล้วก็ เดิน ไป ต้นไม้ใหญ่ โอ้ไปเดินไปเดี๋ยว
ตายแล้วต้นนี้
จะมีเดี๋ยวมันจะกิ่งอะไรจะหล่นลงมา
กิ่งมันจะหล่นลงมา
อันตราย ตอนนี้ก็มาถึงที่พัก ที่ใครเหนื่อยก็นั่งพักในตรงนี้ได้ ตรงนี้เป็นถิ่นของช้างนะครับ เอ๊ะอยู่ข้างล่างก็มีเนี่ยแบบนี้เนาะ เป็นสุสานช้าง อยู่ข้างล่างก็มีนะ สุสานของช้าง
นี่คือสุสานช้างนะคะ ไป เราก็มาถึงสู่ สะพานไม้อีกแล้ว ดีมันเป็นระยะระยะ ขี่อะไรไม่รู้ ต้นไม้ใหญ่ๆเนาะ ล้มเป็นแถวเลยต้นไม้ใหญ่ๆ มันข้ามไปที่แล้วคนสองคนก็พอมั้งเนี่ย
Wow.
อ่ะ
เราจะขึ้นไปก่อนดิเราถ่าย
ไปหลายคนแท้ รั่วไปทีละสองสาม
อันนี้เนาะสลิงเนาะเผื่อว่าไอ้ตรงเนี้ยขาดอย่างเงี้ยนะ เราก็จะได้ทำแบบนี้ได้
อ่ะโอเค ถูกต้อง พระเอกคนนี้ก็ได้เนาะ
พยุงเจ้าของ
โอ้เราก็มาถึงหอส่องสัตว์แล้วนะคะหอคอย ดูสัตว์มากินน้ำ กันค่ะ ธรรมชาติค่ะ โอ้ตรงนี้ที่ เดี๋ยวมาส่องสัตว์กันนะคะ ไปขึ้นข้างบน ไปกลับกันแล้ว เราเดินเข้ามาเกือบชั่วโมงเนาะ เดินเข้ามาเกือบชั่วโมงก็ออกได้พอดี กลับกันแล้วค่ะ เข้ามานี่ก็อากาศสดชื่นดี
สูดหายใจให้เต็มปอด
ไม่เหนื่อยเลย
Wow.
ไม่เหนื่อยเลยค่ะ ไปกลับกันแล้ว ซื้อขับรถผ่านมา รู้สึกว่าจะได้ยินเสียงน้ำตก โอ้ เสียงน้ำตกจริงๆด้วย ไปลงไปดูสักหน่อยนึง ป๊าด น้ำยังก็มาหลายแท้ หน้าร้อนคือหลายแท้น้ำไหม
เมื่อวานเราไม่ได้ยินเสียงนะ
เออ
เขาเพิ่งจะปล่อยลงมานะ
ป๊าด แต่จะอ่อนเนาะ
อ้าวน้ำตก น้ำตกเดือน6เดือน5น้ำตกเดือน5อ้าว
เออ
เล่นนะนี่น้ำตกเดือน5นะนี่
ขนาดเรื่องขนาด
บ่ เย็นนะ
น้ำตาลตาก็ดีได้น้ำนะพวกเรา
เอามาแบบไม่ได้ตั้งใจว่ามีน้ำตกไง
เออได้ยินเสียงไง
เออ
เปิดอันกระจก เปิดกระจกแล้วก็
มาแบบไม่ได้ตั้งใจเด้ว่ามันมีน้ำอย่างนี้เนี่ย
สวย โอ้ยชอบอยากจะแอลขอไปหลายมือแล้วไปน้ำซะ
เอาเล่นเล่น
เออเป็นน้ำตกเย็นดี
เปียกอะไร
มีไหมแค่
ครับก็โอเคนะครับบรรยากาศในทุ่งกะมังเราก็ได้มาเที่ยวชมมาดู แต่สัตว์ก็เยอะอยู่นะครับส่วนมากก็จะเป็นพวกเนื้อทรายพวกเก้งพวก อะไรต่างๆพวกกวางไก่ป่าอะไรแต่ว่ากล้องเราก็ ถ่ายไม่ทันครับก็เลยได้แต่บรรยากาศมาฝากครับผม ก็ ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังมาชมก็ มาดูได้นะครับสัตว์เยอะเยอะอยู่ธรรมชาติดีมากครับ ขอบคุณนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์เข้ามาติดตามชม เป็นกำลังใจให้พวกเราครับ